ณ บริษัทนำเข้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ตั้งสูงตระหง่านอยู่แถบชานเมือง ที่นี่เป็นบริษัทนำเข้าสินค้าขนาดใหญ่ โดยมีตรีชฎาและชลธี สองสามีภรรยาเป็นเจ้าของ แต่ชลธีนั้นไม่ถนัดเรื่องธุรกิจ จึงให้ภรรยาของเขาเป็นผู้บริหารแทน ส่วนเขาจะคอยดูแลอยู่เบื้องหลัง ตรีชฎาและชลธีมีลูกชายและลูกสาวสองคน นั่นก็คือ ชวนนท์อายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปลาย ส่วนลูกสาวมีชื่อว่าชวนฝัน อายุ สิบห้า ปี กำลังศึกษาอยู่มัธยมต้น ครอบครัวนี้ถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก ไปเที่ยวที่ไหนก็จะไปด้วยกันทั้งครอบครัว ไม่เคยห่างกันเลย และล่าสุดก็ได้ไปเที่ยวบนดอยทางภาคเหนือ ทุกคนมีความสุขมาก หลังจากเที่ยวจนหนำใจก็ได้กลับมาทำงานตามปกติ ส่วนลูกๆทั้งสองก็ตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีมาตลอด จึงเป็นที่รักของครูและเพื่อนๆ แม้ว่าเด็กทั้งสองจะเป็นลูกคนมีฐานะ แต่ก็ไม่เคยดูถูกคนอื่น แถมยังชอบช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย พี่คะ ขนมขายยังไงคะ เด็กสาวเอ่ยถามแม่ค้าที่ยืนขายขนมอยู่ที่ริมถนน ขณะที่รถติดไฟแดง เมื่อได้รับคำตอบ เธอก็เหมาขนมทั้งหมด แล้วให้คนขับรถพาไปแจกคนเร่ร่อนที่มีอยู่ทุกหัวมุมเมือง ชวนฝันจะทำแบบนี้ทุกครั้งเมื่อเจอคนขายของขณะที่รถติดไฟแดง หรือเห็นคนยืนขายของอยู่ข้างทาง จนพี่ชายที่นั่งมาด้วยต้องส่ายหน้ากับความใจบุญของน้องสาวคนนี้ แต่ก็ไม่เคยขัดใจน้องสาวเลย ยังช่วยน้องสาวไปแจกขนมอีกด้วย กว่าจะกลับถึงบ้านก็ค่ำมืดเกือบทุกวัน เสียงรถแล่นเข้ามาจอดภายในบ้านหลังใหญ่ ตรีชฎาและสามีก็รู้ได้ทันทีว่าวันนี้ลูกๆของพวกเขาต้องไปทำบุญมาอีกแน่ๆ จึงได้กลับดึกมาแบบนี้ เสียงเจ้ยแจ้วดังมาแต่ไกล กลับมาแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ เด็กสาววัยใสตรงเข้าไปสวมกอดผู้เป็นมารดาและหอมแก้มไปหนึ่งฟอดใหญ่ อืม ไปแจกของมาอีกแล้วสิ ถึงได้กลับดึกขนาดนี้ ก็ยายฝันนะสิครับแม่ ผมบอกว่าให้งดบ้างก็ไม่ฟัง อืม ก็หนูสงสารเขานี่ค่ะแม่ คนขายยืนข้างทาง เขาอะยืนทั้งวันเลยนะคะ เราช่วยซื้อเขา เขาจะได้รีบกลับไปหาครอบครัวเขาไงล่ะคะแม่ ส่วนคนเร่ร่อนอ่ะ เขาก็หิวโหย น่าสงสารออกนะคะแม่ แม่ไม่ว่าอะไรหนูนะคะ อืม แม่จะว่าอะไรล่ะลูก ทำบุญไว้เยอะๆอะดีแล้ว เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แบ่งปันเขาบ้าง ชาติหน้าเราจะได้สบาย ปะ รีบไปอาบน้ำอาบท่า จะได้มาทานข้าวเย็นกัน พ่อกับแม่หิวแล้วล่ะ ค่ะคุณแม่ จากนั้นสองพี่น้องก็รีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนที่จะมานั่งรับประทานอาหารร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา แม่คะ หน้าหนูซีดไหมคะแม่ เอ ก็มีซีดนี่ลูก ทำไมเหรอจ๊ะ ก็เพื่อนที่โรงเรียนนะสิคะแม่ บอกว่าหมูนี้หน้าหนูซีดๆ ไม่สบายหรือเปล่า นั่นสิครับแม่ เพื่อนที่ห้องผมก็พูดกับผมแบบนี้เหมือนกัน อืม ไม่หรอกลูก เพื่อนคงคิดมากไปเอง ทานข้าวต่อเถอะ อาหารเย็นหมดแล้ว แล้วทุกคนก็ทานข้าวกันต่อ ขณะนั้นสาวใช้ก็ได้ยกผลไม้ออกมาจากครัว เพื่อมาเสิร์ฟให้กับเจ้านาย หลังจากที่รับประทานอาหารเย็นกันเสร็จ แต่แล้วหล่อนก็ต้องชะงัก เมื่อแลเห็นร่างเจ้านายทั้งสี่คนไม่มีศีรษะ จานผลไม้หล่นจากมือ ผลไม้กระจายเต็มพื้น หล่อนยืนตาค้างตัวสั่นอยู่แบบนั้น ลำไย แม่ลำไย เป็นอะไรไปย่าหล่อน ไปเอาผลไม้มาใหม่เดี๋ยวนี้ ประเดี๋ยวฉันหักเงินเดือนเลยนี่ เอ่อ ค่ะค่ะคุณผู้หญิง รอสักครู่นะคะ สาวใช้คนเดียวในบ้าน ลนลาน เก็บกวาดผลไม้ที่หล่นเกลื่อนพื้น ก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปในครัว ด้วยความกลัว แล้วเตรียมผลไม้ชุดใหม่มาเสิร์ฟให้กับเจ้านายของหล่อน โดยไม่กล้าสบตา นี่ลำไย เธอเป็นอะไรของเธอฮะ ก้มหน้าก้มตา คุณผู้หญิงเรียกน่ะ ไม่ได้ยินหรือไง เอ่อ ค่ะคุณผู้ชาย เอ่อ คุณผู้หญิงเรียกหนูเหรอคะ สาวใช้เอ่ยถามคุณผู้หญิง และไม่กล้าสบตามากนัก หล่อนรู้สึกขนลุกซู่ เมื่ออยู่ใกล้ๆเจ้านายทุกคน และไม่อยากคิดว่าเจ้านายทุกคนเสียชีวิตหมดแล้ว ลำไย แกช่วยไปบอกนายโย่ง พรุ่งนี้ให้เตรียมรถออกแต่เช้า ฉันจะไปแต่เช้าหน่อย ไ- ได้ค่ะคุณผู้หญิง หลังจากรับคำสั่ง ลำไยก็รีบออกจากห้องโถงไปทันที และวิ่งไปหานายโย่ง คนขับรถซึ่งพักอยู่หลังบ้าน พี่โย่ง พี่โย่ง พี่โย่งอยู่ไหม เอะอะโวยวายอะไรของแกนางลำไยฮะ ทันทีที่เห็นหน้าโย่ง ลำไยก็ปรี่เข้าไปคว้าแขนของโย่ง ไปหาที่หลบมุม ทั้งที่ขณะนั้นก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว คงไม่มีใครเห็น แต่ลำไยมีสีหน้าตื่นตระหนก หล่อนเหลียวซ้ายแลขวา ก่อนจะเขย่งเท้าขึ้นไปกระซิบข้างหูของนายโย่ง ฮะ อะไรนะ โย่งอุทานออกมาเสียงดัง จนลำไยต้องยกมือขึ้นไปปิดปากโย่งเอาไว้ พี่โย่ง เงียบๆหน่อยสิ อย่าเสียงดังไป เรื่องจริงเหรอลำไย แบบเนี้ยเราสองคนก็อยู่กับผีอะสิ หือ ลำไยมั่นใจว่าเจ้านายทั้งสี่คนได้เสียชีวิตไปแล้ว เพียงแต่พวกเขาไม่รู้ตัว เพราะลำไยมีสัมผัสพิเศษเรื่องวิญญาณ ซึ่งโย่งก็รู้ดี จึงเชื่อว่าเจ้านายของพวกเขาเสียชีวิตแล้วจริงๆ แต่ยังคงทำตัวปกติ เพราะสงสารเจ้านายนั่นเอง เช้าวันรุ่งขึ้น นายโย่ง คนขับรถก็เตรียมรถออกแต่เช้าตามคำสั่งของนายหญิง มาถึงตอนนี้เขาไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้านายจึงอยากออกทำงานแต่เช้า นั่นเพราะว่าเป็นการหลีกเลี่ยงแสงแดดนั่นเอง รถเบนซ์สีบรอนซ์เทาแล่นไปจอดหน้าบริษัทใหญ่ คนขับรถก็ได้หันมาถามเจ้านายที่นั่งอยู่เบาะหลัง ก่อนที่เธอจะลงจากรถ คุณผู้หญิงครับ เย็นนี้ให้ผมมารับกี่โมงครับ ก็เวลาเดิมนั่นแหละโย่ง แต่ผมว่าให้แดดร่มลมตกก่อนดีไหมครับ ช่วงนี้แดดแรงมากเลยครับ เอ่อ คือแสงแดดทำให้คุณผู้หญิงเป็นฝ้าได้นะครับ โย่งเปิดทางให้เจ้านาย เพราะรู้ดีว่า บัดนี้เจ้านายของเขาไม่ใช่คนแล้ว จะต้องกลัวแสง แม้เจ้านายจะไม่รู้ตัวก็ตาม อืม ก็ดีเหมือนกันนะ หมู่นี้ฉันรู้สึกเพลียๆเมื่อเจอแสงแดดแรงๆ งั้นก็ตามนั้นแหละนะ พูดจบบอสใหญ่ก็ขยับกายลงจากรถ โดยมีรปภ.มาเปิดประตูรออยู่ก่อนแล้ว ตรีชฎาได้เข้าไปทำงานตามปกติ โดยที่ยังไม่รู้ตัวว่าตนได้เสียชีวิตไปหลายวันแล้ว แต่พนักงานในบริษัทสังเกตความผิดปกติหลายอย่าง เช่น บางครั้งก็เห็นบอสเดินทะลุประตูบ้าง เดินเท้าไม่ติดพื้นบ้าง หนักกว่านั้นคือไม่เห็นศีรษะของบอสบ้าง ต่างก็ซุบซิบต่างๆนานาว่าเป็นลางไม่ดี แต่ไม่มีใครกล้าพูด กับบอสสาว เพราะพวกเขาก็คิดไม่ถึงว่า ความจริงแล้ว นี่ไม่ใช่ลางร้าย แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว เจ้านายของพวกเขาได้ตายไปแล้ว แต่เนื่องจากเป็นการตายอย่างกระทันหัน และตายก่อนกำหนด พวกเขาจึงยังไม่รู้ตัว ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ จนกว่าจะถึงกำหนด คือในอีกสองเดือนข้างหน้า เมื่อถึงวันนั้น วิญญาณของพวกเขาก็จะสลายไปเอง นี่ แม่มาลัย เป็นอะไรของหล่อนฮะ ฟุตฟิตฟุตฟิตอยู่ได้ ฉันเห็นแล้วก็รำคาญ บอส เอ่ยตำหนิแม่บ้านที่เข้ามาทำความสะอาดห้องของเธอ และทำจมูกฟุตฟิตเหมือนได้กลิ่นอะไรสักอย่าง เอ่อ บอสคะ บอสไม่ได้กลิ่นอะไรเหรอคะ กลิ่นมันเน่าๆสาบๆ บอกไม่ถูกอะค่ะ กลิ่นอะไรของหล่อนยะ ฉันไม่เห็นจะมีกลิ่นเลย มีแต่กลิ่นน้ำหอม ที่หล่อนระดมฉีดจนฉันเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย บอสไม่ได้กลิ่นจริงๆเหรอคะ ไม่มีกลิ่นอะไรทั้งนั้น ป่ะ เสร็จแล้วก็ออกไปได้แล้ว ฉันจะทำงาน ตรีชฎาเริ่มหงุดหงิด จึงไล่แม่บ้านออกจากห้อง แม่บ้านวัยกลางคนในชุดยูนิฟอร์มก็เปิดประตูออกมา พร้อมกับความสงสัยในใจ ว่าอาจมีหนูตายในท่อแอร์ จนเกือบจะชนเข้ากับชนที สามีของบอสที่เดินสวนทางเข้ามาพอดี นี่เดินระวังหน่อยสิ เกือบจะชนฉันอยู่แล้วเห็นไหม ชนละทีส่งเสียงดุใส่แม่บ้านคนดังกล่าว แต่แม่บ้านคนนี้กลับไม่สนใจ เหมือนไม่เห็นเขา และไม่มองหน้าเขาด้วยซ้ำ ยังเดินทำหน้าตาเฉย แต่ชลธีก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดว่าแม่บ้านคงโดนตรีชฎาดุเอา จึงทำให้อารมณ์เสีย เลยพานอารมณ์เสียใส่เขาด้วย นี่คุณ แม่บ้านเขาทำอะไรผิด คุณถึงได้ดุเขาจนหน้างุ้มออกไปแบบนั้นน่ะ จนจะเดินชนผมอยู่ละ ก็แม่มาลัยนะสิคะชน มาบอกว่าในห้องนี้มีกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นสาบ ฉันรำคาญก็เลยไล่ออกไปอะค่ะ ว่าแต่ ไหนคุณบอกว่าจะไปตีกอล์ฟกับกวนไงคะ ไปมาแล้ว แต่พอดีผมเจอแสงจ้าๆ มันก็เลยเพลียๆ ไม่รู้เป็นอะไร พักนี้เจอแสงแดดแรงๆไม่ได้เลย อืม อายุเราคงมากขึ้นหรือเปล่าคะ ออกกำลังกายบ้างก็ดีนะคะ อาจช่วยได้ ตรีชฎาเอ่ยกับสามี เพราะเธอเองก็เป็นเหมือนกัน ทางด้านแม่บ้าน ก็พยายามหาที่มาของกลิ่น ทั้งเรียกช่างมาดูว่ามีหนูตายในท่อแอร์หรือเปล่า แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด พี่มาลัยว่าไงนะ ห้องบอสน่ะเหรอมีกลิ่นเหม็นเน่า ใช่ พี่สังเกตมาหลายวันแล้ว ว่าทำไมถึงมีกลิ่นเหม็นเน่าจากห้องบอส ห้องอื่นก็ปกตินะ แต่ก็แปลก บอสกับคุณชลธีกลับไม่ได้กลิ่น หรือว่าจมูกพี่มีปัญหา แกว่าหรือเปล่าฮะ สองแม่บ้านนั่งคุยกันระหว่างทานข้าวกลางวัน พวกเขาสงสัยมาหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่รู้สาเหตุ ค้นหาที่มาของกลิ่นก็ไม่เจอ ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ในชั่วโมงของวิชาพละ ชวนฝัน ลูกสาวของตรีชฎากำลังเล่นวอลเลย์บอลกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน แต่แล้วแสงยามบ่ายก็เริ่มสาดส่องมายังสนามกีฬาที่เด็กๆกำลังเล่นอยู่ ทำให้ชวนฝันหน้ามืดและเป็นลมใบหน้าซีดเซียว ซึ่งขณะนั้นชวนนท์พี่ชายของเธอก็เดินผ่านมาพอดี จึงเข้าไปช่วยประคองน้องสาวไว้ได้ทัน ฝัน เป็นอะไรมากเปล่า มานั่งตรงนี้ก่อน พี่ชายหยิบยาดมในกระเป๋ากางเกงของเขา ออกมาให้น้องสาวได้สูดดม ไม่นานเธอก็ดีขึ้น ฝัน ดีขึ้นไหม แล้วทำไมจู่ๆถึงหน้ามืดได้ล่ะ ดูสิ หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย พี่นนท์ก็หน้าซีดเหมือนกันนะคะ นี่เราสองคนเป็นโรคอะไรหรือเปล่าคะพี่ ฝันกลัวจังเลยค่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ระยะหลังมาเนี่ย พี่รู้สึกเหมือนแพ้แสงยังไงไม่รู้สิ แต่คงไม่มีอะไรหรอกน่า อย่าคิดมากเลยนะ สองพี่น้องรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกาย แต่ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ในเย็นวันนี้ที่คฤหาสน์หลังใหญ่ ทุกคนในครอบครัวมารวมตัวกันที่ห้องโถงใหญ่ และได้คุยกันถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงในร่างกาย และความผิดปกติต่างๆ ซึ่งทุกคนก็ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร และยังหาข้อสรุปไม่ได้ เอาล่ะ พ่อว่าช่วงนี้ทุกคนหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งไปก่อน โดยเฉพาะแสงแดด พ่อรู้สึกว่ามันทำให้ร่างกายของเราอ่อนเพลียมาก เมื่อเจอแสงแดด แต่เราคงไม่ใช่แดคูล่าหรอกนะ อาจเป็นโรคชนิดหนึ่ง ที่ยังหาสาเหตุไม่เจอเท่านั้นเอง แล้วเรื่องกลิ่นล่ะคุณ ตอนนี้ใครต่อใครที่เข้าใกล้เรา มักบอกว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าๆสาบๆ แต่เรากลับไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ทุกคนในห้องโถงนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวด อย่างใช้ความคิด โดยเฉพาะลูกชายและลูกสาวที่กำลังเรียนอยู่ชั้นม.ต้นและม.ปลาย ก็ถูกเพื่อนๆล้อเรื่องกลิ่นเหมือนกัน จนเพื่อนๆรังเกียจไม่อยากเข้าใกล้ ที่ตำหนักหมอคง หมอผีชื่อดัง และเขาก็ยังเป็นเพื่อนสมัยเรียนกับชนที อาจารย์คงรักทางนี้จึงได้ศึกษาเล่าเรียนวิชา และได้มาตั้งสำนักอยู่นอกเมืองห่างไกลผู้คน เขามีฝีมือเก่งกาจด้านมนต์ดำและไสยศาสตร์ และอวิชชาต่างๆ กำลังนั่งสวดมนต์ท่องคาถาอยู่ภายในห้อง ที่เต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังมากมาย เบื้องหน้ามีโต๊ะหมู่บูชา มีหัวกะโหลกปักเทียนเล่มเล็กลงไปตรงกลาง น้ำตาเทียนหยดลงมาเป็นทางกองที่หัวกะโหลกมากมาย บรรยากาศภายในห้องมืดสลัว ตลบอบอวลไปด้วยควันธูป ทันใดนั้นเจ้ากุมารทองน้อยก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในห้อง พ่อจ๋าพ่อจ๋า หนูเห็นผู้ชายยืนร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านโน่นแน่ หนูถามอะไรเขาก็ไม่พูด เอาแต่ร้องไห้ หนูก็เลยเข้ามาบอกพ่อจ๋านี่แหละจ้า ผู้ชายเหรอ ใครกันอะ หรือว่าผีไม่มีญาติมาขอส่วนบุญ ไหนพาพ่อไปดูหน่อยสิ เจ้ากุมารทองน้อยรีบเดินนำหน้าไปที่หน้าบ้าน แล้วอาจารย์คงก็ถึงกับตกใจเมื่อได้พบกับผู้ชายคนดังกล่าว เพราะเขาก็คือเพื่อนรักของเขานั่นเอง ในสภาพเลือดท่วมตัว ยืนร้องไห้อยู่ ไอ้ชน เกิดอะไรขึ้นกับแกวะ ทำไมแกถึงอยู่ในสภาพนี้ได้ ข้าก็ไม่รู้ เอ็งต้องช่วยข้านะ ไอ้คง เออเออ ข้าช่วยแกแน่นอน แล้วนี่ลูกเมียแกเป็นยังไงบ้าง เมียข้าและลูกอีกสองคนก็เป็นเหมือนข้านี่แหละ แกต้องช่วยข้านะเพื่อน ได้ได้ ขอเวลาข้าหน่อยแล้วกันนะ อ้าวเฮ้ย ไอ้ชนแกจะไปไหน อาจารย์คงตะโกนเรียกชนละที ที่ร่างเขาจางหายไปต่อหน้าต่อตา ไอ้ชน ไอ้ชน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานี่ก่อน เฮ้ย ไอ้ชน อาจารย์คงสะดุ้งตื่น เขาเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ได้ เมื่อตื่นจากภวังค์ก็ได้หวนคิดถึงความฝันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนรักของเขากันแน่ และในบ่ายวันนั้นเอง อาจารย์คงก็ได้เข้าไปที่บริษัทของชนที และทันทีที่ไปถึง เขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติภายในห้องทำงานของท่านประธาน ภรรยาของเพื่อนรัก ซึ่งขณะนั้นชลธีก็อยู่ด้วย ไม่ได้เจอตั้งนาน แกสองคนสบายดีหรือเปล่าวะไอ้ชน ตีชดา สบายดีจ้ะอาจารย์คง ว่าแต่อาจารย์คงเถอะ มาหาเราสองคนถึงที่นี่ มีอะไรหรือเปล่าคะ นั่นสิไอ้คง ร้อยวันพันปี ข้าไม่เคยเห็นเอ็งมาถึงที่บริษัทข้าเลย วันนี้ลมอะไรหอบมาวะ ลมความเป็นห่วงน่ะสิวะเพื่อน อาจารย์คงตอบ แล้วเดินสำรวจไปรอบๆห้อง เขาได้กลิ่นเหม็นสาบและเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วห้อง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าของห้องจะไม่รู้สึกอะไรเลย เขาจึงขอนั่งสมาธิสักครู่ แล้วจึงได้รู้ว่า ความจริงสองสามีภรรยาที่อยู่ภายในห้องนี้ เขาได้เสียชีวิตไปหลายวันแล้ว โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แต่เนื่องจากมันกระทันหันมาก และดูเหมือนว่าจะเสียชีวิตทั้งครอบครัวด้วย อาจารย์คงจึงบอกความจริงให้เพื่อนได้รับรู้ ไม่จริง แกเอาอะไรมาพูด ถ้าฉันตายแล้วจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ลูกๆของฉันก็ยังไปโรงเรียนตามปกติ ฉันว่าแกบ้าไปแล้วไอ้คง งั้นแกก็ลองไปส่องกระจกดูสิ ดูซิว่า แกเห็นตัวเองในกระจกหรือเปล่า อีกอย่าง ระยะหลังมานี้ แกมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เช่น เวลาเจอแสงแดด จะสู้แดดไม่ได้ หรือเวลาไปใกล้ๆคนอื่น เขาจะบอกว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าหรือเหม็นสาบอะไรประมาณเนี้ย มีบ้างหรือเปล่าล่ะ เมื่อพูดถึงตรงนี้ ทั้งสองก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตนจริงๆ แต่ตนก็ไม่อยากจะเชื่อว่า เหตุการณ์ที่อาจารย์คงเล่ามาเป็นความจริง เพราะตอนนี้พวกเขายังใช้ชีวิตตามปกติ เพียงแต่สู้แดดไม่ไหว รู้สึกอ่อนเพลียทุกครั้งที่เจอแสง อาจารย์คงจึงบอกให้ชนทีทดลองเดินออกจากห้อง โดยไม่เปิดประตู ว่าสามารถเดินทะลุประตูได้หรือไม่ ชนทีก็ทำตาม และเขาก็สามารถทะลุประตูออกไปข้างนอกได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดประตู จนพนักงานที่เดินผ่านมาถึงกับตกใจไปตามๆกัน และรีบวิ่งหนีไปบอกเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกัน เรื่องประหลาดแบบนี้จึงถูกกระจายไปทั่วบริษัทอย่างรวดเร็ว เมื่อชลธีพิสูจน์ได้แล้วว่า ตนและครอบครัวได้ตายไปแล้ว สองสามีภรรยาจึงกอดคอร่ำไห้ด้วยความเสียใจ พวกเขายังไม่อยากตาย เพราะบริษัทกำลังไปได้สวย จึงขอให้อาจารย์คงทำพิธีให้ครอบครัวของตนได้อยู่อย่างปกติทั่วไปอีกสักระยะ ซึ่งอาจารย์คงก็สามารถทำได้ แต่ไม่อาจฝืนลิขิตสวรรค์ เพราะเมื่อถึงเวลาพวกเขาก็ต้องดับสลายไป แต่ที่พวกเขายังอยู่ได้ ก็เพราะผลบุญที่พวกเขาได้เคยทำไว้ จึงยังคงใช้ชีวิตตามปกติได้ นับตั้งแต่วันที่อาจารย์คงทำพิธียืดอายุให้ทุกคนในครอบครัว ทุกคนก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง และพวกเขามีเวลาเพียงสองเดือนเท่านั้น หลังจากนั้นร่างของพวกเขาก็จะดับสลายไปตามกำหนดเวลาของสวรรค์ หมั่นทำบุญไว้เยอะๆนะโยม เพราะผลบุญอันนี้แหละที่ทำให้โยมไม่ทรมานเหมือนคนอื่นๆเขา หลวงพ่อรูปหนึ่งเอ่ยกับชนทีและภรรยาพร้อมลูกทั้งสอง ในขณะที่พวกเขาใส่บาตรอยู่ที่หน้าบ้านตอนเช้า แล้วพระรูปนั้นก็ออกเดินบิณฑบาตต่อ คนที่รู้ว่าครอบครัวนี้ไม่ใช่คน ก็มีแต่สาวใช้ในบ้าน คนขับรถ รวมถึงอาจารย์คง และพระที่มาบิณฑบาตเท่านั้น ส่วนคนอื่นๆไม่มีใครรู้เลย อีกอย่างหลังจากที่อาจารย์คงทำพิธียืดอายุให้ กลิ่นเหม็นเน่าต่างๆก็หายไป พวกเขาจึงใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม เขาต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จสิ้น ก่อนที่ร่างของพวกเขาจะดับสูญ ชลธีได้ประกาศปิดกิจการในอีกสองเดือนข้างหน้า ส่วนลูกๆสองคนก็ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับเพื่อนๆ และเขารู้ดีว่าอีกไม่นาน พวกเขาก็จะไม่ได้สนุกแบบนี้อีกแล้ว ทุกคนยอมรับในชะตากรรมของตนเอง ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และได้บอกกับเพื่อนๆ ว่าอีกไม่นาน เขาก็จะจากไปแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ ยังคงคิดว่าเป็นเรื่องตลกขบขัน เช่นเดียวกับบอสใหญ่ ก็สั่งเสียลูกน้องว่าตนจะปิดกิจการในอีกสองเดือนข้างหน้า และให้ทุกคนเตรียมหางานใหม่ได้เลย โดยมีเงินเดือนชดเชยให้อย่างเต็มที่ พนักงานทุกคนดีใจ แต่ก็ไม่เชื่อในสิ่งที่บอสพูด ว่าอีกไม่นาน เขาจะจากโลกนี้ไปแล้ว เขามองว่าเป็นเรื่องตลกเช่นกัน เป็นเรื่องที่น่าแปลก เมื่อพูดความจริงก็มักจะไม่มีคนเชื่อ จนกว่าจะได้เห็นกับตา แก แก เมื่อกี้ฉันเห็นบอสเดินทะลุประตูเข้าไปในห้องด้วยนะแก ฉันว่าบอสต้องมีของดีแน่ๆเลย พนักงานในบริษัทแอบเห็นติชดาเดินทะลุประตูบ่อยๆ แถมในบางครั้งยังเห็นเป็นเงาลางๆ เหมือนจะหายตัวได้อีกด้วย นั่นเป็นเพราะวิญญาณเริ่มสลายตัวไปทีละน้อยนั่นเอง เรื่องนี้ลือกันไปทั่วบริษัท ในขณะที่อาจารย์คงก็นั่งทางในเพื่อดูว่ารถของชลธีเกิดอุบัติเหตุได้อย่างไรและที่ไหน แต่เขาก็เห็นไม่ชัด จึงขอให้ชลธีไปหา ที่ตำหนักเพื่อถอดจิตและไปด้วยกัน หลังจากที่ทั้งสองได้ถอดจิตออกจากร่าง และเดินทางออกตามหาจุดเกิดเหตุ จึงได้รู้ว่ารถของพวกเขาเดินทางไปเที่ยวบนดอย และเกิดเหตุตกลงไปในเหวลึก โดยที่ไม่มีใครรู้เห็น ร่างของพวกเขาทั้งสี่ติดคาซากรถ ไม่มีใครรอดชีวิต ทำให้ชลธีกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ไม่คิดว่าครอบครัวของพวกเขาจะโชคร้ายขนาดนี้ แต่ก็ต้องขอบคุณสวรรค์ที่ทำให้เขาไม่ทรมาน และยังคงใช้ชีวิตต่ออีกระยะหนึ่ง เมื่ออาจารย์คงรู้จุดเกิดเหตุ จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบ และกู้ซากรถขึ้นมา แต่ชลธีขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อน เพราะยังเหลือเวลาอีกเกือบสองเดือน จึงขอใช้โอกาสนี้ทำประโยชน์ให้มากที่สุด ตรีชฎาและสามีได้เดินทางไปบริจาคสิ่งของให้กับคนยากไร้ ในถิ่นทุรกันดาร และได้เดินทางไปทำบุญตามวัดต่างๆมากมาย รวมถึงได้ยกที่ดินบางส่วนให้กับการกุศล และได้สร้างบ้านพักให้กับคนเร่ร่อน คนไร้บ้านที่มีอยู่จำนวนมาก ทุกคนต่างก็ยกย่องในความดีของครอบครัวเศรษฐีคนนี้เป็นอย่างมาก และเมื่อถึงเวลาพวกเขาก็ต้องไป อาจารย์คงก็ได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับญาติๆและคนใกล้ชิดได้ทราบ เมื่อทุกคนทราบข่าวนี้ต่างก็เสียใจ ไม่คิดว่าครอบครัวของคนที่รักจะโชคร้ายถึงเพียงนี้ บรรยากาศภายในงานศพเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ทุกคนร่ำไห้เสียใจและกอดร่างคนที่รักเอาไว้ ในขณะที่สวดมนต์อยู่นั้น ร่างของพวกเขาทั้งสี่ก็ค่อยๆจางลงทีละน้อย เพื่อนๆและคนใกล้ชิดต่างก็ร้องไห้ระงม ฉันจะคิดถึงเธอนะฝัน ขอให้เธอและครอบครัวไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ พวกเราจะคิดถึงเธอตลอดไป เพื่อนๆของเธอทั้งสองต่างก็ร่ำไห้ กอดร่างที่เริ่มสลายลงทีละน้อยของเพื่อนเอาไว้แน่น ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆจางหายและสลายไปกับอากาศในที่สุด อาจารย์คงซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าภาพจนถึงวันเผา และยังนำกระดูกของพวกเขาไปลอยอังคารให้อีกด้วย ส่วนที่หน้าบริษัทก็มีป้ายติดประกาศระบุความว่าปิดกิจการ